งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขไม่อยากทุกข์ให้รีบหางานมาทำสวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพและท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับ พบกับผมคำผางพงษ์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทยคลิปนี้ผมนำเอาโอกาสดีๆในการที่จะมาร่วมธุรกิจกับบริษัทโฟร์ไลฟ์ซึ่งมันเป็นวิธีการในการที่จะสร้างรายได้กับบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่วิธีการของการ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีๆเราก็มารู้จักที่มาที่ไปของวิธีการของการที่จะได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ฟรีนะครับบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับได้ได้สร้างโปรแกรมพิเศษมาสำหรับสมาชิกเรียกว่า Loyalty Program โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมของการเหมือนกับการคืนกำไรให้กับสมาชิกเพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกโฟร์ไลฟ์นะครับลงทะเบียนตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับลงทะเบียนเสร็จคุณจะมีเลขรหัสของการเป็นสมาชิกจากนั้นคุณก็ใช้รหัสนั้นในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับเมื่อมีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์คุณจะมีคะแนนสะสมจากจำนวนคะแนนที่คุณซื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคะแนนที่ได้จากการสะสมสมาชิกก็สามารถที่จะนำเอาไปแลกสินค้ามาใช้ฟรีหรือนำไปจำหน่ายก็ได้นะครับและถ้าเกิดว่าสมาชิกซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนสมาชิกก็จะได้สินค้าแถมฟรีหนึ่งรายการทุกเดือนและพิเศษสุดไปกว่านั้นนะครับในฐานะที่เป็นสมาชิกคุณจะมีส่วนลดจากคะแนนที่เกินไปจากหนึ่งร้อยคะแนนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือจุดดีนะครับของการเป็นสมาชิกกับบริษัทโฟร์ไลฟ์คือได้ซื้อสินค้าในราคาที่มีส่วนลดได้สะสมคะแนนจากการซื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถนำเอาคะแนนที่สะสมไปแลกสินค้าและถ้าเกิดว่าซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แอล พี ก็รับสินค้าฟรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการของการได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีพร้อมกับมีรายได้กับบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากที่คุณนะครับช่วงคะแนนนะครับที่สมาชิกได้ประโยชน์มากที่สุดอย่างตัวผมเนี่ยผมก็ซื้อขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนอยู่แล้วนะครับคุณนะครับสมัครเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แอล พี นี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ไตรแฟกเตอร์ สอง ขวด และก็มี โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ พลัส อีก สอง ขวด ทำไมถึงจะต้องเป็นสินค้า สอง ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับคือตัวไตรแฟกเตอร์จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน แก้ปัญหาภูมิคุ้มกันที่ทำงานไวเกินไป หรือโรค autoimmune โรคแพ้ภูมิตัวเองต่างๆ อันเนี้ยเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติบริสุทธิ์ที่สามารถที่จะปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ส่วนผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นั้นนะครับ อันนี้จะมีประสิทธิภาพของการเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนของภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell หรือว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดที่ไม่จำเพาะเซลล์เพชฌฆาตตัวนี้นะครับ ได้เพิ่มถึง สี่ ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับราคาสมาชิกทั่วไปก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกนะครับในฐานะที่คุณเป็นสมาชิก Loyalty Program คุณจะมีส่วนลดจากคะแนนที่เกินไปจากหนึ่งร้อยคะแนนนั่นก็คือห้าสิบคะแนนห้าสิบคะแนนเนี่ยคูณด้วยสามสิบเจ็ดบาทคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับว่าคุณจะมีส่วนลดที่ สี่ร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับดังนั้นนะครับเวลาสั่งซื้อจริงๆคุณจะโอนเข้าบริษัทแค่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อันนี้คือต้นทุนจากการซื้อผลิตภัณฑ์ในชุด Loyalty สี่ขวดนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมาคุณไม่ต้องใช้เองแค่คุณตามหาคนที่ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ไตรแฟกเตอร์ นะครับก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับอ่าหรือว่าคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินข้ออักเสบรูมาตอยด์แพ้ภูมิตัวเองไตรั่วโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโรคเหล่านี้นะครับโรคเหล่านี้นะครับเป็นโรคที่จะต้องได้รับการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันนะครับผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ไตรแฟกเตอร์ ช่วยได้นะครับคุณก็คุณก็ตามหาบุคคลที่ต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์สองขวดนี้นะครับผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นะครับคุณก็มองหาคนที่เป็นมะเร็งคนที่กลัวมะเร็งคนที่รักษามะเร็งคนที่ป้องกันมะเร็งคนที่เป็นโรคเอดส์หรือว่าการติดเชื้อไวรัสชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสเริมไวรัสตับไวรัสชนิดต่างๆที่ก่อให้เกิดโรคถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับไวรัสก็มักจะเกิดกับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเพราะฉะนั้นจึงจะต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับแค่นี้นะครับคุณตามหาบุคคลเหล่านี้นะครับในสี่ขวดของคุณเนี่ยนะครับและเสร็จแล้วนะครับในหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนี่นะครับคุณจะได้สินค้าแถมฟรีถ้าสมมุติว่าคะแนนสะสมของคุณมีถึงห้าสิบห้าคะแนนนะครับคุณก็จะได้ผลิตภัณฑ์ฟรีอีกหนึ่งขวดแล้วอีตัวแถมนี่แหละคุณเอาไปกินเองอีกขวดผลิตภัณฑ์ที่คุณแลกมานะครับคุณก็เอาไปขายกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ต้องลงทุนกำเงินสดมาเลยนะครับสิ่งที่คุณจะได้จากการซื้อผลิตภัณฑ์ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบ แอล พี นี้นะครับ โฟไลท์ไตรแฟกเตอร์ สองขวดขวดละ สองพันหกสิบ บาทขายสองขวดนี้ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับและผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นั้นนะครับราคาขวดละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสองขวด ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับและผลิตภัณฑ์แถมนะครับรวมเป็นเงินก็ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วคุณจะมีรายได้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเอาต้นทุนไปลบออกต้นทุนก็คือ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับลบออกนะครับคุณก็จะเหลือเป็นกำไร จ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้เท่ากับว่าคุณกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหักออกในส่วนที่คุณกินเองนะครับนั่นก็คือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุณก็ยังจะมีกำไรอยู่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีรายได้มากไปกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะสร้างเครือข่ายขึ้นมานะครับเอาเป็นว่าคุณแนะนำคนสมมุติว่าได้สามคนนะครับทุกคนสั่งซื้อแบบเดียวกับคุณก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับทุกคนก็จะมีรายได้แบบเดียวกับที่คุณได้เขาก็จะมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีเหมือนกับคุณนะครับรวมสี่คนคุณหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนและสมาชิกทั้งสามคนของคุณอีกคนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนรวมแล้วก็หกร้อยคะแนนใช่ไหมครับเมื่อครบหกร้อยคะแนนนะครับคุณจะได้เงินโบนัส หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเอามาบวกกับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับมันก็จะเพิ่มรายได้ให้กับคุณอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับถ้าเกิดว่าคุณช่วยสมาชิกของคุณสร้างสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับเป็นชั้นที่สองของคุณทั้งสามคนเนี่ยหาคนละสามแบบเดียวกับคุณนั่นก็คือสาม สามก็เป็นเก้าคนติดตัวของคุณจะมีรายได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทพอเพื่อนติดตัวของคุณทั้งสามคนได้รับคนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทคุณก็จะเลื่อนมารับเงินโบนัสเพิ่มขึ้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านที่สองของคุณเนี่ยหาสามเหมือนกันสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับเพิ่มมาอีกยี่สิบเจ็ดคนเป็นชั้นที่สามของคุณนะครับในชั้นที่สองของคุณทั้งเก้าคนเขารับคนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทส่วนเพื่อนที่ติดตัวของคุณเขาก็จะเพิ่มโบนัสมาเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทแล้วตัวคุณก็จะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นอีกเป็น สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับเอามารวมกับ หกพันแปดร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์คุณก็จะมีรายได้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับคุณสามารถทำได้กับการเป็นสมาชิกโปรแกรม Loyalty ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับขอบอกตรงๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะสร้างองค์กรได้ถึงสามระดับชั้นแบบนี้นะครับรายได้ขั้นต่ำของคุณนะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทอันนี้ได้แน่นอนนะครับนี่คือโอกาสดีๆนะครับของการร่วมเข้ามาเป็นสมาชิกกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ อันดับแรกเลยที่คุณได้นั่นก็คือการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเพิ่มภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันแข็งแรงดีไม่มีโรคมาเบียดเบียนนะครับท่านที่สนใจนะครับต้องการอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ หรือว่าต้องการอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับคุณก็สามารถที่จะติดต่อตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
Four Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try four life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.